เอ้ยนี่มันเด็กใหม่ได้ไงวะไปดูหน่อยที่ต้อนรับเด็กใหม่หน่อยสิมันใครกันวะ ใครกันวะต้อนรับเด็กใหม่หน่อยสิขวัญถุงอย่าทำเด็กนะลูกนะ เขาไปรับเพื่อน ออมทองเล่นกับพี่เขาสิลูก ของขวัญปันสุขนั่นไง ขวัญถุงอย่าไล่เด็กลูกเข้าไปชวนน้องเล่น อ่ะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เข้าไปชวน ของขวัญปันสุข ขวัญถุงอย่าไล่เด็กลูกเข้าไปชวนน้องเล่น <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเขาหรอกชีวิตอะ เพลินอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว ไปชวนออมทองมาด้วยไปนู่นออมทองอยู่นู่นแล้วนั่นไป <laughs> ไอ้น้องสาวนี่จริงเลยเอาออมทองมาเรียกออมทองออมทองไปเล่นกัน ออมทองไปเล่นกัน <laughs> ของขวัญปันสุขยี่สิบกว่าวันนะทุกคนนะของขวัญกับปันสุขเพราะว่า ของขวัญเขาห่างน้องอยู่สองวันนะคะของขวัญเขาเกิดก่อนสองวันแล้วก็ตามด้วยปันสุข <laughs> เอาเอาเอา ดีๆนะดีๆนะ ระวังน้องล้มนะ เล่นกันดีๆนะสองสาวเนี่ย แม่ก็ชนหัวนะ อ่าลามขาว แม่มาหายใจรดต้นคอแม่มากเลยฉลามขาวดีๆนะดีๆนะ ระวังน้องด้วยน้องยังเล็กอยู่ ก้นแม่อันนี้ก้นแม่ เอ๊ะ